คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล มากันแล้วครับเลขเริงสารงวด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลงานงวดที่ผ่านมาก็โดดเด่นเลยทีเดียวครับเราไปชมผลงานงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับนี่ครับงวดที่หนึ่งเมษายนหกท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สองเจ็ดศูนย์ท้ายสองตัวศูนย์ห้าครับเลขเจ็ดเลขตะวันก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับ และเลขตรงกลางตารางเลขห้าตรงกลางนะครับก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าครับ และชุดเจ็ด สองศูนย์ก็เข้าไปแบบโต๊ดที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับที่สองเจ็ดศูนย์ครับ และปริศนาตัวเลขครับก็วิ่งเข้าไปทั้งสามตัวเลยนะครับแปลออกมาได้เลขห้าเลขแปดเลขเจ็ดเลขสามเลขศูนย์นะครับเลขห้าก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าเลขเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์เลขศูนย์ก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวที่สองเจ็ดศูนย์ครับ เราตามไปดูงวด สิบหก เมษายน หกสี่ ที่จะถึงครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลขเริงสารงวด สิบหก เมษายน หกสี่ ฉบับที่สองศูนย์ห้าเรามาดูเลขในตารางซ้ายมือของท่านผู้ชมครับตรงกลางตารางให้เลขเด่นเป็นเลขสองเลยนะครับซ้ายมือเป็นเลขหกเลขชุดสามตัว สอง เก้า เจ็ดข้างล่างเป็นเลขเจ็ดนะครับขวามือของท่านผู้ชมให้เลขเด่นเป็นเลขเก้าชุดสามตัวเก้า เจ็ด สองข้างล่างเป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมมาดูเลขในตารางขวามือครับ ก็ให้เลขเด่นตรงกลางเป็นเลขศูนย์ครับชุดสองตัวได้แก่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามครับเรามาดูปริศนาตัวเลขครับ ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมหลวงพี่โกะขอรดน้ำสงกรานต์ด้วยปีนี้และก็มีรูปปริศนามานะครับพระสงฆ์ชูสองนิ้วส่วนเลขตะวันข้างบนเป็นเลขสองครับเห็นชัดเจนเลยนะครับเรามาดูปริศนาตัวเลขซ้ายมือครับท่านผู้ชมก็ แปลดูนะครับเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวแอดก็จะแปลไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะแปลเป็นแนวทางของท่านผู้ชมเองก็ได้นะครับนี่ครับแอดแปลออกมาได้ ข้างบนเลขศูนย์ครับชัดเจนเลยนะครับและก็เลขสามชัดเจนเลยนะครับต่อมาข้างล่างครับแอดเห็นเป็นเลขสองเลขสี่เลขแปดเลขเก้าครับเห็นเป็นเลขทั้งหมดทั้งมวล หกตัวครับได้แก่เลขศูนย์เลขสามเลขสองเลขสี่เลขแปดเลขเก้าท่านผู้ชมก็จับชุดกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสองตัวชุดสามตัวก็จับไปได้เลยนะครับชอบเลขตัวไหนก็นำไปรวมกับเลขของท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ผลงานโดดเด่นครับ เริงสารให้โชคให้ชัยกันมาโดยตลอด งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกสี่ นี้ก็จะมาให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก เมษายน หกสี่ ทุกๆท่าน ทุกๆคน รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ